จัดไป
ทีนี้ไม่ได้กินมันง่ายๆนะ
ตรวจตรวจ
ป๋าวิจารณ์หนึ่งไม่ใช่กินง่ายๆนะ
ผมกินมาแล้วนะ
เอามา
วันนี้
มาวิ่งเกินอีกลูกเดียว
ตุน ตุน
แน่กูว่าแล้วที่ขำว่าเป็น
อย่างครับ
หนึ่งศูนย์เอา
อ่ะหาเบิ้งกันครับ เบิ้งกันเติมแต่ กินกันยาก โอ้ยแหลม
โอ้ย
ออก
ผมผมจะกระโดดหมัดนะ มันเลยทำให้ผมมัน มันเลยต้องประคองมันมันมองไม่ชัด
บอก
เออ
ออกสองขีด
เข้า
มาก็ กี่ผมเสียเสีย
สองหนึ่งบอก
หนึ่งสองครับ
สอง
มา โทษนะครับ เอาไหมโอ้ตายกูเลย
เออ
ไม่น้อง
โทษครับ
ได้เยอะได้เยอะเลย
สามสองว่ะ
สามสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อ๋อสามหนึ่งสามหนึ่ง
ไม่ดูวันนี้
ไม่ได้เลย
จาน โอ้ไกลกว่า
โอ้ย เอาไปเลย มันให้มันเหนียวจัง
อะไรครับ
โอ้ย อยู่นี่มันก็ตั้งให้อาจารย์
ตั้ง
เอาไป
ได้
วันแรกจ้ะวันแรกวันแรก
อะไรกัน มันตั้งมันตั้งไอ้ตั้งหัวสิงเลย
สี่หนึ่ง เราตั้ง ต้องกินเนี่ยแม่นกว่านี้นะ โอ้โห
โอ้
โอ้พลาดได้ไงวะ
สองสี่อ่าอ่าอ่า ไอ้ดีดีละเยอะมากอ่ะ
ได้วะ
ลีลาเลย มันสนามตะกร้อ
สองสี่
เก่ง เออ โอ้
สองสี่
แจ็คไม่บอกว่าจะมาแจ็ค แจ็ค ไม่บอกว่าจะมา
ครับพี่
โอ้
นี่ไปซื้อเบียร์กันพี่
เบียร์หน่อยไปเขาท้าเบียร์กันอยู่นี่จะได้กินเบียร์ก่อน
เอ อ เก่งมาวันนี้สี่คน
เมื่อกี้เขาเสียหกขวดแล้วเนาะแต่เนาะ
หกของ
ไปกินเบียร์ป่ะ
ห้าสอง
ห้าสอง
จะมีคนลงอยู่แล้ว
นะครับโทษครับ
โอ้
โอ้
ลูกพี่กู ตั้งออกทะเลมาเลยมามือนี้ไม่
วันนี้ไม่มีใครมาหรอกพี่แจ็ค เขาไปติดธุรกิจอะไรกัน
หกสอง
นี่สั่งได้เดือน สอง ได้พี่แล้วดูจังเยไปเทียบ โอ้
เออ เจ็ดสองอ่ะ
ตาย
เดี๋ยวสอง เฮ้ย
สามเจ็ด
อะไรกันนักหนาเนี่ย
ป๋าไปไหนเนี่ยวันนี้ป๋า
หาไปกรุงเทพครับพี่
โอ้ปลา
โอ้งานเจ้าคุณพลหรือเปล่า
สามเจ็ดวะ
สามเจ็ด ออก โอ้
โอ้
ยเอาไปเลย
ย เอาไปเถอะ แต่ละลูก
เอาเอ้ยวะ
เออ
แปดสาม
ก็จะเอาแบบนี้
ออกเออออกอีก
จับตัวไปครับ
มันไทยต้องเจอผม
สี่
อย่างน้อยมีลูกวงพระจันทร์
สี่แปด อันนี้ผมจำแล้ว เอ็ด อะ โอ้โห
โอ้โห ฮะ
เก้าสี่
เอ้ย ไทยมันอะไรเนี่ย
สวัสดีเอา
โอ้ยตรงนี้ตั้ง ไม่ตั้งไปกิน มาดิโต้
ไป
มันจะเอาขนาดไหน ปากโอ้ ไปห้าเก้า ห้าเก้า
หัว
เอ
เอ้
อ
ย
เออ
ต้องอย่างนั้น หก
เก้า
แตกใน
เฮ้ย
ขอบคุณ
เฮ้ย
โอ้ยน่าจะมองแก
เจ็ดเก้า
ครับ
สวยแตกใน
เฮ้ย
ขอบคุณไว้พระจันทร์
เยี่ยม เฮ้ย
โอ้โห
เออเดี๋ยวทีอาจารย์
ตายฮะ
ตาย
โอ้โหอุตส่าห์ปาดแล้วไม่รับเลย
โอ้ยมันเหนียวกูบอกแล้ว ตาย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  มันกระทุ้งมาแต่ละลูก
ศูนย์เจ็ด
หรือเจ็ด
ศูนย์เจ็ด นะครับ โอ้โห
ว้า
มันไม่ทันแล้วกันโอ้ เราอยู่ดูเรียนหัว
หนึ่งเจ็ด
รู้นะครับ
ตัวตีตัวตี รับรับรับลูกนี้มัน
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อ่ะหนึ่งเจ็ด
เออ ไม่สนใจเจียวเลย หนึ่งเจ็ด จานหมดครับ
โอ้
โอ้โห โอ้ลากไปแต่
เห็นไหมนี่ ผู้เสือพระจันทร์อาจารย์ลูกชายผม
ไม่ ไม่
จานหนึ่ง
ติดขาล่างแต่วางน้อย
มองน้อยเลย แปดหนึ่ง สวย
โอ้มันได้หมดเลยซ้ายขวา
มาได้เยอะ จาน เฮ้ย
มันได้หมดนะ มาแล้ว หัวไป
เฮ้
แรงๆโอ้
ยเอาได้เว้ย
เอาบดกี้วัดดากอ่ะ โอ้ย ก็เลย
อ่า
อะไรไม่รู้มองไม่ให้วัดใจแต่ละลูกนี่
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่ะ
อาจารย์ เฮ้ย จานเย็นจานห้าอีก โอ้โห
ว้า
โอ้ย
แหลม
พี่
ดึง
สอง
สองศูนย์
มามาอ่ะ
เอาศูนย์อ่ะ
จาน เอ้า
ว่าผมแรง
โอ้
โอ้
ย
โอ้ตายตายตายลืม โอ้
ก็ลืมดูเลยจ้ะ
โอ้ยมันมงใส่หัวเราแบบ
สามป่ะ
สามศูนย์
สามหนึ่ง สามศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
นะครับ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
สี่ศูนย์
โอ้ตายตาย โอ้ตายตายตายตรงนี้
อะไร ทำไปดิวไม่มีดิว
ทำไม่ได้เลยดีวะ
โอ้เหนื่อย
เออ
จาน โอ้โหสวย
โอ้โอ้
นั่นแหละเป๊ะ
โอ้เกือบ แต่ไอ โทรศัพท์นะ
ได้ ได้ โอ้โหนักเขียนกา กาเราหัก
โอ้บอลไง
อ่ะ
หนึ่งสี่
ถ้ามันเหนียวเกิน เอาไงหน่อยวะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยจาน
ออกแล้ว
ดูดิ โอ้
ไม่มองไปทางอาจารย์ทำไม
เออ มาไป นะ
อ่ะ เป็นเก้าขวดแล้ว ตายนะ เนี่ยดี
เอา เดี๋ยวมาแจ็คนะไม่ไหว